คนวันศุกร์คะ ดวงประจำเดือนสิงหาสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ <sighs> จำได้ว่าคนที่เกิดวันศุกร์เมื่อเดือนกรกฎาก็ไม่ได้ว่าจะง่ายอีกนิดนะคะ สำหรับใครที่เกิดวันศุกร์เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ค่อนข้างอึดอัดเป็นเดือนที่เรายังหายใจหายคอไม่ได้คล่องสักเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะมีวิธีการแก้ให้ค่ะสิ่งที่นัทอยากจะฝากเอาไว้และเป็นจุดที่แก้ไขได้เลยเมื่อเรารู้สึกว่ามันโดนบีบคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมมักจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันหายใจไม่ค่อยออกมันถูกบีบคั้นจังเลยสิ่งที่มันบีบคั้นเรามากที่สุดไม่ใช่ใครแต่คือตัวเรา emotional ที่เรามีค่ะสิ่งที่มันเป็นตัวเราภายในนั่นแหละที่มันบีบคั้นเราด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ด้วยความปรารถนาดีด้วยความที่อยากจะให้มันได้ดีอ่ะมันเลยมีมาตรฐานของเราความเป็น perfectionist เรามันสูงมันเลยทำให้เราเหนื่อยนี่คือจุดที่แก้ไขได้ทันทีฉะนั้นกรุณาดูมาตรฐานของเราด้วยว่าเราไหวแค่ไหนเอาที่เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ไม่เป็นไรได้ไหมขอให้เรา happy ขอให้เรามีความสุขขอให้เราไม่เหนื่อยจนเกินไปได้ไหมนัทขอแค่นี้ถ้าทำแบบนี้ได้สิ่งที่เรารู้สึกบีบคั้นเนี่ยมันจะหายไปและสิ่งที่จะช่วยได้มากที่มันทำให้เราบีบคั้นแล้วมันก็เป็นจุดที่ช่วยในตัวเราได้ต่อให้มันจะรู้สึกอึดอัดแค่ไหนอะข่าวดีคือเราแก้ได้ค่ะคือใจดีกับตัวเองให้มากๆอ่อนโยนกับตัวเองให้มากๆหน่อยได้ไหมสิ่งที่จะช่วยได้คือการที่เรารักตัวเองเป็นการที่เรารักตัวเองได้อ่อนโยนกับตัวเองได้อ่อนโยนกับตัวเองก่อนก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นก่อนที่จะอ่อนโยนกับคนอื่นอ่อนโยนกับตัวเองก่อนถามตัวเองอันนี้หนักไปไหมอันนี้โอเคไหมอันนี้เราไหวไหมเดือดร้อนตัวเองหรือเปล่าถ้าทำแบบนี้ได้นะ happy ต่อให้จะมีเรื่องอื่นเข้ามาบีบคั้นเราก็ตามช่างแม่งแต่อันเนี้ยเราแก้ที่ตัวเราแล้วถ้าทำตามที่นัทบอกแต่ถ้าหากว่าไม่ทำนัทกล้าพูดไหลจ้ะใครเป็น panic panic กำเริบใครเป็นซึมเศร้าซึมเศร้ากำเริบเพราะมันจะบีบบังคับตัวเองอะเพราะเราอยากที่จะให้มันผ่านไปได้เราอยากที่จะแก้มันได้เราอยากที่จะทำให้มันสำเร็จแล้วคนวันศุกร์ nature ไม่ชอบความเครียดแต่บางทีมันโดนบังคับพอมันโดนบังคับปุ๊บมันต้องทำมันก็เลยทำให้เรากดดันคนวันศุกร์ไม่ชอบการกดดันแต่ช่วงนี้เราถูกกดดันเรื่องงานกับเรื่องเงินโคตรสัมพันธ์กันมากเลยงานกับเงินเงินกับงานแยกกันไม่ออกและเงินกับงานไปสัมพันธ์กับเรื่องความรักอีกต่างหากในเดือนสิงหาคมในเรื่องของการงานค่ะเราจะค่อนข้างที่จะต้อง action ตัดสินใจเด็ดขาดเราจะแบกรับอะไรค่อนข้างเยอะเรากดดันถูกกดดันเยอะมันต้องแบกมันต้องกดดันเพราะว่าสั้นๆเราเก่งเราทำได้ฉันทำได้ฉันผ่านไปได้ดีมากเรารู้สึกแบบนั้นแหละดีมากมันก็เลยทำให้เกิดความคาดหวังพอเกิดความคาดหวังปุ๊บและถ้ามันไม่ได้อย่างที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ fail ใจมันก็เหี่ยวแล้วมันก็เหนื่อยมันก็ burnout ฉะนั้นนะถึงจะบอกว่าแก้ที่เมื่อกี้เลยแล้วการงานก็จะดีการเงินก็จะดีตามไปด้วยการงานค่ะจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมมีคนช่วยเหลืองานหนักไหมใช้ได้เลยแต่มีคนคอยช่วยไม่ห่วงการเงินสัมพันธ์กันเงินดีขึ้นไหม ใช้คำว่าได้มาแล้วมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปแต่มีเข้ามาให้จ่ายมีเข้ามาให้ใช้แต่เงินจะไปหมดกับใครหมดกับตัวเรานั่นแหละตัวเราเท่านั้นถ้าเราไม่ให้สักอย่างก็ไม่หมดแต่เราให้ไงมันไม่ได้หมดอะไรเยอะนะเวลามันหมดมันหมดเป็นก้อนเล็กๆส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายนะก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดหรอกเพราะว่าสไตล์คนวันศุกร์คือมีความสุข enjoy ทำงานเหนื่อยก็ enjoy ก็ใช้ไปแต่ก็มีระเบียบในการใช้อยู่ก็ไม่ได้ห่วงอะไรขออย่างเดียวอย่าตามใจตัวเองมากจนเกินไปเพราะมันเหนื่อยมันเหนื่อยกับการทำงานมันเหนื่อยกับการแบกรับมันเหนื่อยมันเครียดพอมันเครียดปุ๊บมันก็ไปลงกับการช้อปปิ้งมันก็ไปลงกับการกินเพราะมันเหนื่อยให้กำลังใจตัวเองหน่อยนิดนึงน่ะอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้ามีคนชวนไปสิพร้อมฉะนั้นนัทก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้ารักตัวเองเป็นแล้วเราจะประมาณตัวเองได้การเงินก็จะดีค่ะปัญหาเรื่องการเงินก็ยังเป็นเรื่องที่นัทก็ยังฝากเอาไว้นะมันก็จะมีการเงินที่เรายังแก้ไขกับมันไม่ได้หนี้สินที่ยังคงมีอยู่ในหลายๆคนเนี่ยไม่เป็นไรนะคะอาจจะหงุดหงิดบ้างอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลยแต่อย่าไปหงุดหงิดกับมันเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมีให้จ่ายก็จ่ายเถอะมีให้ใช้ก็ใช้เถอะอย่าไปโทษตัวเองเราเป็นแบบเนี้ยดีที่สุดละในวันนี้ขอให้เรามีกำลังใจในการเดินต่อพยายามรักตัวเองให้เป็นทีละนิดทีละนิดค่ะสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ในเดือนสิงหาคมมีโอกาสจะเสียเงินกับคุณแม่ใครที่มีคุณแม่อยู่ก็ดูแลสุขภาพท่านค่ะเพราะว่าจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาสุขภาพในเรื่องของจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณแม่บทจะเป็นก็เป็นนะบทจะหายก็หายบทจะเป็นแต่ไปรักษาไม่เจอโรคเสียเงินเปล่าๆก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะความรักส่วนใหญ่คนวันศุกร์โฟกัสเรื่องงานเยอะมากรักในงานเยอะมากใครที่มีคู่อยู่แล้วในเรื่องของความรักไม่ใช่เดือนที่หวานมากนักมันเป็นเดือนของการที่เราโฟกัสเรื่องของเราซะเยอะเรื่องของการเงินซะเยอะความรักใน เดือนสิงหามันเหนื่อยน่าจำได้ว่าเมื่อคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกรกฎาเนี่ยนั่นก็พยากรณ์เรื่องความรักเอาไว้ในเชิงนี้เหมือนกันนะมันเป็นเรื่องของความเหนื่อยสะสมเรื่องของการแบกรับน่าจำได้อยู่ๆมันก็ขึ้นมาเดือนกรกฎาในเดือนนี้เรื่องของความรักอยากให้ระมัดระวังความเหนื่อยนั้นนะมันยังคงอยู่พอมันคงอยู่ปุ๊บมันจะรู้สึกว่า อยู่คนเดียวก็ได้นะเราก็เลยจะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว introvert จัดขึ้นอีกนิดนึงเราจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นฉะนั้นใครที่มีคู่อ่ะนัดแนะนำว่าไปหากิจกรรม activity ทำด้วยกันเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมจะทำให้ความรักของเรามันดีขึ้นเป็นการเติมความรักให้กันและกันเพราะมันจะให้มานั่งจีจ๋ามันไม่ไหวอ่ะมันเหนื่อยอันนี้ฝากเอาไว้ทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะบอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยรักตัวเองให้เวลาตัวเองทำสมาธิอยู่กับอะไรก็ได้ที่เรารักแล้วก็พยายามเปลี่ยนบรรยากาศพยายามเปลี่ยนบรรยากาศพยายามอยู่กับอะไรที่มันเป็นพลังงานของความรักอย่าอยู่นิ่งๆเดินทางเยอะๆชวนคนวันศุกร์นั่งดูพระจันทร์ตอนกลางคืนเวลาพระจันทร์เต็มดวงอะให้ไปรับพลังงานให้ไปรับแสงจันทร์อย่างน้อยๆให้มันคูลดาวน์ลงมาแล้วก็ให้เราได้ ให้เวลากับตัวเอง ลองดูนะคะ เฮ้ย อันนี้ดีนะ เป็นการโอบกอดตัวเองอะ จริงๆ คนวันศุกร์เขาเหนื่อยมากนะ เขาต้องการกำลังใจ ไม่จำเป็นต้องเต็มดวงก็ได้นะ เอาแค่เราเห็นแสงจันทร์ เห็นแสงดาวอะไรอย่างเงี้ยกลางคืน แต่แนะนำว่าพลังของดวงจันทร์ของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาเนี่ยจะช่วยเยียวยาตัวเราได้ คนที่เกิดวันศุกร์สีขาว สีเหลือง สีครีมนะคะ เป็นพลังที่ดีมากๆ ใส่เพชรนะ ใส่อะไรที่มันเป็นควอตซ์หรือสีใสๆก็ได้นะคะ ไข่มุกได้ เอาให้เรามีกำลังใจนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าสีเนี้ยเรารู้ว่ามันเสริมกับเรานะ แต่ดูแล้วเฉยๆอ่ะ อันนั้นไม่ได้ช่วยนะ อย่าเชื่อนะ ลองพิสูจน์ดู แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถึงเดือนสิงหาแล้วอ่ะ คนวันศุกร์ไปดูพระจันทร์แล้วเป็นยังไงบ้างมาเล่าให้นัทฟังด้วยนะคะ ในไลฟ์ก็ได้